สำหรับท่านไหนที่มีความไม่มั่นใจในการไลฟ์ไม่มั่นใจในการขายของ ไม่แน่ใจเลยว่าเราทำได้หรือเปล่า ฟังทางนี้ครับ จะบอกอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่เราอยากได้ความมั่นใจในตัวเอง อยากให้ตัวเองมีความมั่นใจในการพูดในการคุยในการ present ในการขายของ ขอให้เราคิดในเรื่องของความสำเร็จเล็กๆ ความสำเร็จเล็กๆ แรก ๆ เลย เช่น เราสามารถเปิดกล้องไลฟ์ได้ เฮ้ย เราขายสินค้าได้แล้วนะ ถึงแม้เราจะขายได้แบบนี้ อะไรอย่างไร เราคิดไว้ เราคิดไว้ว่า เฮ้ย เนี่ยคือความสำเร็จของเรา เราเริ่มต้น เหมือนเราอยากเรียนจบปริญญาตรี เรากำลังเรียนม สาม ถามว่าวันพรุ่งนี้เราจบปริญญาตรีได้ไหม ไม่ เพราะมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้การเรียนรู้ การฝึกฝน การดูหลายๆอย่าง นำมาเป็นตัวเอง อย่าลืมนะครับ ตำนานหนึ่งตำนาน ถ้าเราเดินตามแบบคนอื่นซะทีเดียวแบบคนอื่นเลย โดยที่ไม่ปรับมาใช้เป็นของตัวเอง เราจะไม่ใช่เรา เราจะเป็นคนอื่น แต่เราอยากสำเร็จในแบบของตัวเอง จงเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองฝัน แบบที่ตัวเองอยากได้ Dream ฝันของเราคือของของเรา ถ้าฝันของเราเนี่ยคนอื่นสำเร็จไม่ได้แน่นอน เพราะมันเป็นของของเรา ดังนั้นเราเชื่อมั่นได้เลยว่าเราสำเร็จแน่นอน เพราะมันคือสิ่งที่เราตั้งใจอยากทำ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ความสำเร็จ อย่าลืมนะครับ จุดเริ่มต้นมันอาจจะแลดูยาก อาจจะดูยากนะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณติด จุดติดแล้วเนี่ย เชื้อเพลิงคุณมีอยู่แล้วเนี่ย คุณจุดมันให้ติด และถ้าจุดติดเมื่อไหร่แล้ว ไม่มีใครหยุดคุณได้ พี่หมอเชื่อแบบนั้น เมื่อพี่หมอเชื่อแบบนั้น ขอให้ทุกคนเชื่อแบบนั้นเช่นกัน เพราะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจทำมันจริงๆ ไปให้สุดและหยุดที่ความสำเร็จ ไป ลุย